สวัสดีครับเมื่อนี้ทีมงานวิถีภูไทนะครับ มาดูดน้ำนะครับวันนี้ดูดน้ำนี่ละขนองนี่ละ ดูดน้ำมันแห้งแล้วก็ใจ มันได้มีหอยมีปลาแล้วก็เอานะครับ
เออมันแห้งแล้วก็เอา
เออกันมีปลาซอยสว่างซอยตึง เจ้าที่ประปานะครับเครื่องสูบน้ำกับสามนิ้วสองโต นะครับยังยังละเอามาสมทบอีกบ่เป็นว่า มามือนี้ก็คือละค่ำพอละครับจะได้คือละได้หา ครับน้ำยังไหลน้ำยังไหล เออ
คือละครับละมันครับครับ
ค่ำไปเลยเนาะ
ครับครับ บรรยากาศก็หนาวหนาว
อืม
สงสัยจะมีได้อาบน้ำหลายได้ละมื้อนี้
อ่า ขณะนี้ครับเครื่องครับทำงานแล้วนะครับสองตัวพร้อมกัน น้ำตอนนี้ก็คืออะไรแห้งเลยครับผ่านไปประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะครับน้ำก็เริ่มแห้งแล้ว ใช้เครื่อง เครื่องดูดน้ำอยู่สามเครื่องนะครับ น้ำตอนนี้ก็ลดลงหลายแล้วนะครับ ในอีวังประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ ชั่วโมงสองชั่วโมงก็คือแห้ง ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับ ทีมงานก็พากันปิ้งปลาเนี่ยครับที่มันคานขึ้นมานี่ ไปกินเที่ยงนะครับ แล้วก็ตำมาหุ่งพร้อมได้ไหมนี่ ตำมาหุ่งน้ำ หลังจากกินข้าวเที่ยงเสร็จเรียบร้อยนะครับก็น้ำก็เริ่มแห้งลง นะครับก็เริ่มหาแล้วครับหาลอกแคมใช่ไหม มาทางนี้ก็ท่านพิซซ่านะครับท่านพิซซ่าโบกโบกสาโบกนะครับ โบกที่มันมีมันมีแห้ง เลยเอาหาคู่หาถังมาสะมาเอาตักน้ำอ้อนะครับ มาทางนี้ มาทางนี้กับลุงนัดนะครับซอยสว่าง ซอยแป๋วผู้ ซอยยัดผู้ซอย ซอยตึ้ง ผู้ใหญ่โน่งนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ประปานะครับ คือละคือละอีประมาณสามสิบนาทีก็คือละแห้งมัดนะครับ ตอนนี้ก็มีขี้โคกขี้โคลน หลังจากหาได้นะครับ ได้สองเข่งนะครับ เออเข่งละครึ่ง
เอามาเอามาคันมา
อันนี้นี่
นะขณะนี้ทีมงานนะครับกำลัง คัดแยกป่านะครับ ป่าข้อปลาช่อนนะครับ เออปลาช่อนเป็นปลาช่อน
เอาไปเก่งไปเอาไปเก่งไปปล่อยแน่นี่
นี่ปลาเข็งหรือปลาหมอก็เบ่งไปฮะนะครับปลาดุกก็มีสี่ห้าตัว นะนี่ก็ระยัดพาปัน
หมด พี่พี่อยู่เด้